เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ เข้าใจถึงกับเสียงต่างๆที่มันมีอยู่ในเครื่องของเรา แล้วคุณก็ลองเลือก แล้วลองเล่นออกมาดู ผมเชื่อว่า ทุกคีย์บอร์ดทุกเครื่องทุกรุ่นมีเสียง string ที่ ดีแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความพอใจ คุณเสียเงินซื้อคีย์บอร์ดมาแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณก็คงต้องมั่นใจในของที่คุณมีอยู่นะครับ เอาละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของเราด้วยนะครับ ว่าวิธีการเล่นของเรานั้น เล่นออกมาเป็น string หรือเปล่านะครับ หรือเล่นออกมาฟังดูแล้วไม่เหมือน string ฟังแล้วเหมือนกับ เสียงคีย์บอร์ดที่ปรับเสียง string เท่านั้นเอง เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น เสียง string ให้เป็น string นะครับ ว่าเล่นกันยังไง มีเทคนิคอย่างไร นะครับ มาดูกัน พื้นฐานของ string หรือเครื่องสายนะครับ มันคือ นึกนึกภาพถึงไวโอลิน เชลโล วิโอลานะครับ จะมีโบในการสีในการลาก เพราะฉะนั้นเสียงที่ที่เราได้ยินออกมาเนี่ย มันสามารถทำได้ทั้งเสียงสั้นเสียงยาวนะครับ แน่นอนเสียงคีย์บอร์ดตรงนี้ โดยเฉพาะเทคโนโลยีใหม่ๆ สมัยนี้เนี่ยเขามีการเขาเรียกว่า sampling เสียงออกมาค่อนข้างจะสมจริงนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของเราด้วย เบื้องต้นผมจะแนะนำง่ายๆนะครับ วิธีการเล่นเสียง string ให้ออกมาฟังดูเพราะเล่นอย่างไรนะครับ เราจะพูดถึงเทคนิคการเล่นแบบเลกาโตนะครับ หรือเล่นให้หางเสียงต่อเนื่องกัน ยกตัวอย่างจากวิธีการเล่นง่ายๆแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเล่นแค่โน้ตอย่างเดียวตัวเดียวนะครับ ยังไม่เล่นเป็นคอร์ด เราก็สามารถที่ลากให้เสียงโน้ตเนี่ยมันต่อเนื่องกัน อ่าทีนี้ผมจะเล่นโน้ตที่เป็นสอง สองเสียงนะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะเล่นออกมาได้ ฟังดูแล้วไม่ขาดช่วงต่อเนื่อง มีเทคนิคอย่างไร วิธีการเล่นแบบเลกาโต้ง่ายนิดเดียวครับ control ที่คีย์บอร์ดของคุณนะครับ ให้เสียงต่อเนื่องกันโดยใช้นิ้วสัมผัส ลองมาดูที่นิ้วของผมนะครับ ผมจะยกนิ้ว ไปหาโน้ตต่อไปเนี่ย โดยที่ไม่มีช่องว่างเลย ถ้าผมเล่นแบบนี้ ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ ฟังแล้วแข็งๆ แต่ถ้าผมใช้นิ้วอย่างนี้ แต่ถ้าสังเกตว่าผมจะใช้นิ้วซ้อนไปหาโน้ตตัวต่อไป อ่า นะครับ ต่อไปถ้าเกิดเราเล่นโน้ตที่มันมันมากขึ้น หรือมีขั้นคู่ วิธีนี้จะทำทำให้เราเล่นได้ออกมาเนียนนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ ถ้าอยากให้เสียงสตริงของเรานั้นมีพลังและหนาขึ้น มือซ้ายมีประโยชน์นะครับ คุณอาจจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของการ voicing นะครับ คือจัดตำแหน่งของ position ของคอร์ดที่จะเล่น ก็จะทำให้เสียงสตริงของคุณนั้นออกมามีมิติมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ปกติถ้าเราเล่นคอร์ด C ธรรมดา อย่างนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะเคยชิน position อื่นนะครับ ฟังดูแล้วมันก็โอเค หนาดีนะครับ แต่ยังฟังไม่เป็นวงใหญ่เท่าไหร่ทีนี้ถ้าเราต้องการให้เป็นเสียงออกมาเป็นแผงหนาๆเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ คุณเลือก position ที่คุณถนัดหรือที่เข้ากับเพลงนั้น แล้วใช้มือซ้ายเล่นในลักษณะของตัว root และตัวขั้นคู่ของมัน ตัวอย่างแบบนี้นะครับเอาละครับ ก็ลองกลับไปเลือกเสียงสตริงที่คุณมีอยู่ในเครื่องของคุณดูนะครับ ว่าเสียงไหนเหมาะ เสียงไหนที่คุณเล่นแล้วรู้สึกเข้ากับเพลงที่คุณเล่นนะครับ อย่าไปยึดติดว่าต้องรุ่นนั้นรุ่นนี้เครื่องนั้นเครื่องนี้ ผมว่าอยู่ที่ตัวเรามากกว่าครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเสียงสตริงบนคีย์บอร์ดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ